มีอีกเรื่องหนึ่งครับเป็นเรื่องของ 2B ที่โด่งดังที่สุดในโลกครับนักร้องที่ดังที่สุดในโลกจัสตินบีเบอร์และทีมที่ยิ่งใหญ่ที่สุดอย่างบาร์เซโลนานะครับบาร์เซโลนานั้นมีกฎเหล็กเลยว่ามักจะไม่เปิดสนามซ้อมให้ใครดูเพราะนั่นเป็นสถานที่ลับเขาประชุมแผนกันอะไรอย่างไรตอนที่ผมมีโอกาสได้ไปเนี่ยนะฮะเข้าไปได้แต่ไม่ให้ถ่ายวิดีโอใดๆทั้งสิ้นนะครับแต่ว่ามาวันนี้จัสตินบีเบอร์มาในฐานะที่เป็นเซเลบแล้วก็มีนักเตะบาร์เซโลนามาต้อนรับนะครับก็เลยเป็นกรณีพิเศษที่กล้องสามารถเข้าไปได้จนเป็นที่มาของภาพนี้ครับ คือพี่แกจะมาเล่นคอนเสิร์ตที่บาร์เซโลนานะครับว่างก็เลยมานี่แหละครับอยู่กับบาร์เซโลนาเนม่าครับมาต้อนรับเลยนะครับ จัสตินบีเบอร์ถ้าใครเคยไปดูคอนเสิร์ตเขานี่เป็นนักร้องที่ผมว่าฟิตที่สุดคนหนึ่งในโลกเลยนะฮะแล้วดูลีลาการยิงประตูของบีเบอร์นี่ถือว่าใช้ได้เลยนะฮะถนัดซ้ายด้วยแล้วก็แต่ต้องบอกนิดนึงนะครับว่าคนเป็นโกนี่ตำแหน่งจริงๆคือกองกลางนะครับก็อาจจะต้องอ่อยๆให้นิดนึงครับภาพจะได้ออกมาดูดีหน่อยนะฮะลีลาการเดาะ บอลนี่สุดยอดเลยนะครับจัสตินบีเบอร์ แล้วก็เนี่ยยิงเขาเยอะครับเขาก็เลยส่งให้บีเบอร์ไปเป็นโกบ้างนะครับ พอเป็นโกแล้วเกิดอะไรขึ้นครับนี่ฮะโดนชิปข้ามหัวเข้าไปนะฮะ ก็ถือว่าเป็นสีสันนะครับของทางด้านบีเบอร์แล้วก็บาร์เซโลนานี่ครับเป็นโกก็ใช้ได้นะฮะและสุดท้ายก็ได้ถ่ายรูปนะครับกับเนย์ม่าร์เนี่ยนะครับแล้วก็3นักเตะกองหน้าที่อันตรายที่สุดในโลกครับเนี่ยอารมณ์ดีฮะอารมณ์ดี ถ่ายรูปคู่กับนี่ครับซ้ายสุดเนย์ม่าร์บราซิลนะฮะแล้วก็หลุยส์ซัวเรสอุรุกวัยแล้วก็เมสซี่คนขวานะครับนักเตะซุปตาจากอาร์เจนตินานะครับ